สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาธนูราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แม่หมอจะมาเล่าให้ฟังเนาะเกี่ยวกับดาวพระราหูนะคะ ที่กำลังจะย้ายครั้งใหญ่ค่ะ ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 นี้นะคะ ว่าจะส่งผลอย่างไรบ้าง กับผู้ที่เกิดในลัคนาธนู เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะที่รู้ลัคนาให้เน้นดูที่ลัคนาเป็นหลักก่อนนะคะ แต่ใครที่อาจจะไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน ไม่ทราบลัคนาของตัวเอง คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีธนู รับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันค่ะ เพียงแต่ความแม่นยำนั้นนะคะ ถ้าเราดูจากราศีจะมีความแม่นยำที่น้อยกว่าการดูจากลัคนาเกิดเนาะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอจะขอแบ่งเป็น2 part 2ช่วงค่ะ ช่วงแรกก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำความรู้จักกับดาวพระราหูกันก่อน แต่ถ้าหากท่านใดเนาะที่อาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว อยากจะข้ามไปฟังในส่วนของคำพยากรณ์ ก็สามารถที่จะกด skip หรือว่าข้ามไปฟังในช่วงที่2กันได้เลยค่ะ เพราะแม่หมอได้ทำ timestamp ไว้ให้แล้วนะคะ ใต้คำอธิบายของคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ part แรกเลยนะคะสำหรับประวัติความเป็นมาของดาวพระราหู ซึ่งแม่หมอจะอ้างอิงตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพเป็นหลักนะคะ เพราะว่าตำนานพระราหูก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายเวอร์ชั่นเนาะสำหรับพระราหูนั้นนะคะเป็นเทวดาลำดับที่ 8 เกิดจากการที่พระอิศวรได้ทรงนำผีขโมด12 ตัวมาป่นเข้าด้วยกัน แล้วจึงประพรมด้วยน้ำอมฤตบังเกิดเป็นพระราหูขึ้นมา จึงทำให้พระราหูนั้นนะคะจะมีกำลังเป็น 12 ตามหลักทักษา และก็จะมีเลข 8 เป็นสัญลักษณ์ค่ะ เวลาที่คุณได้เห็นเลข 8 ไทยเนาะไปอยู่ในกระดานดวง ในรูปดวง หรือว่าราศีจักรตามช่องต่างๆนั้น ก็จะเป็นตำแหน่งของราหูที่สถิตอยู่นั่นเองนะคะและในตอนท้ายของคัมภีร์เฉลิมไตรภพนั้น ก็ได้กล่าวถึงสาเหตุที่พระราหูตัวขาดออกจากกันเป็นสองท่อนว่า พระราหูได้แอบไปอาบไปกินน้ำอมฤตเมื่อพระอิศวรได้ทรงทราบเข้าก็ทรงโกรธนะคะ จึงได้ขว้างจักรออกไป ตัดพระราหูขาดออกจากกันเป็นสองท่อน แต่สุดท้ายพระราหูก็ไม่ตายค่ะ พระราหูเป็นอมตะเพราะว่าได้ดื่มได้กินน้ำอมฤตเข้าไปแล้ว และโดยสรุปเมื่อร่างกายนะคะได้ขาดออกจากกันไป ก็ทำให้ส่วนหัวส่วนบนนั้นกลายเป็นดาวพระราหู ส่วนหางหรือว่าท่อนล่างนั้นก็กลายเป็นดาวพระเกตในเวลาต่อมา ซึ่งในคัมภีร์อื่นๆก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปในรายละเอียดนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงค่ะ พระราหูนั้นก็ไม่ใช่ดาว แต่พระราหูคือเงานะคะ ที่พาดทับกันระหว่างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก ซึ่งในยุคต่อมานะคะ ครูบาอาจารย์ โหราจารย์ ท่านก็ได้ประยุกต์นะคะ ได้พัฒนานำเอาราหู หรือว่าจุดคลาดเงาดำนี้ มาใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตา เพื่อเพิ่มความแม่นยำนะคะ ทำให้เราเรียกกันติดปากว่าดาวนั่นเองค่ะ พระราหูนั้นจะมีธาตุประจำตัวก็คือธาตุลมพายุ จะมีสีประจำตัวคือสีดำ และก็จะมีกำลังเป็น 12 ดังนั้นเนาะเวลาที่ผู้คนทั้งหลายจะไปกราบไหว้จะไปบูชา จะไปขอพรพระราหู ก็มักจะใช้ของสีดำจำนวน 12 อย่างนะคะ ในการกราบไหว้บูชาท่าน และพระราหูนั้นนะขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลง การย้ายแต่ละครั้งแต่ละทีนั้น ก็ย่อมส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในภพเรือนที่พระราหูไปสถิตอยู่นะคะและด้วยความที่เป็นดาวธาตุลมพายุ จึงมักจะให้ผลในลักษณะของความฉับพลัน ทันทีทันใด ความเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว และโดยส่วนใหญ่ก็มักจะดลบันดาล ในลักษณะของการที่จะให้โชคลาภ ให้ความสำเร็จในแนวสีเทาๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ได้โชคจากการพนัน ได้เงินได้โชคแบบไม่คาดฝันค่ะเรียกว่าใครก็ตามเนาะที่มีดาวพระราหูโคจรมาให้คุณ ก็สามารถที่จะพลิกดวงชะตาจากคนที่ยากไร้ จากคนที่ไม่มีให้กลายเป็นเศรษฐีได้ แต่ถ้าหากราหูในปีนั้นๆนะคะ เป็นกาลีจรมา ก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาจะได้รับผลในทางร้ายนะคะ ไม่ว่าจะถูกหลอกถูกโกง เกิดความวุ่นวาย จนหมดเนื้อหมดตัวไปได้เช่นกันค่ะและการย้ายในรอบนี้นะคะ พระราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งก็เป็นบ้านเดิมของดาวพฤหัสบดี เราจึงเรียกกันว่าเป็นราหูจำศีล หรือว่าโจรนอนวัด ซึ่งราหูในตำแหน่งนี้ถือว่าจะแสดงอำนาจนะคะ ในทางร้ายได้น้อยลงกว่าปกตินะคะและสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นเนาะ การย้ายครั้งนี้ของดาวพระราหู ก็นับว่าจะส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับสังคม คนรอบข้าง และก็ที่อยู่อาศัยค่ะ นับว่าชาวธนูหลายคนจะได้สร้างหลักสร้างฐานในชีวิต จะมีความมั่นคงที่มากขึ้นและแม่หมอก็ขอให้ชาวธนูเนาะสบายใจกันได้เลย ถ้าหากในปีนี้หรือว่าปีหน้าดาวพระราหูกับดาวพฤหัสบดี ไม่ได้เป็นกาลีจรมาในทางทักษา ก็ย่อมจะส่งผลที่ดีให้เกิดกับคุณ ชีวิตจะพลิกผันเปลี่ยนแปลง เรียกว่าคุณกำลังจะได้ยกระดับฐานะความเป็นอยู่นะคะ จะมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติที่มากขึ้น และก็ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภ ได้รับสิ่งดีๆ จากทั้งดาวพระราหู และดาวพฤหัสบดีไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เอาละค่ะชาวธนูคะทีนี้ก็มาถึงในส่วน part ที่2นะคะส่วนการพยากรณ์ดวงชะตาแล้วนะคะสำหรับการยกย้ายของดาวพระราหูในรอบนี้นะคะก็ถือว่ากำลังจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณในหลายเรื่องหลายอย่างค่ะและแน่นอนค่ะว่าอันดับแรกเลยเนาะเมื่อดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูของดาวพฤหัสนั้นกำลังจะย้ายออกจากราศีเมษนะคะในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 นี้ส่งผลให้นะคะจะเหลือเพียงดาวพฤหัสบดีเพียงดวงเดียวอยู่ในราศีเมษค่ะตรงนี้ก็ถือว่าความวุ่นวายทั้งหลายนะที่ชาวธนูจะต้องพบเจอมาก่อนหน้าก็จะหายไปพร้อมกับดาวพระราหูค่ะเอาล่ะใครที่อาจจะเคยเข้าไปอยู่ในสังคมที่มัน toxic นะคะเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่เรารู้สึกอึดอัดใจไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะอยู่ท่ามกลางเพื่อนสังคมที่เราไม่ชอบนะคะเมื่อดาวพระราหูย้ายนะคะก็จะทำให้ชาวธนูจะมีความ happy จะมีความสุขที่มากขึ้นจะไม่ต้องไปเดือดร้อนเพราะเพื่อนหรือไม่ต้องทนให้ต้องถูกหลอกใช้กันอีกต่อไปและดาวพฤหัสนั้นนะคะก็จะสามารถแสดงความเป็นราชาโชคอยู่ในภพปุตตะได้อย่างเต็มที่นับว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธนูกำลังจะได้ตั้งหลักตั้งต้นใหม่จะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆและถือว่าจากนี้ต่อไปจะมีโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นค่ะเอาล่ะในส่วนของดาวพระราหูนั้นนะคะก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่หมายถึงเพื่อนฝูงสังคมสิ่งแวดล้อมการเดินทางนับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมปี 66 นะคะต่อเนื่องไปจนถึง 5 พฤษภาคม ปี 2568 ดาวพระราหูจะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมีนค่ะซึ่งก็นับว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของชาวธนูนะคะแล้วก็จะเป็นภพพันธุที่หมายถึงครอบครัวบ้านรถที่ดินสินทรัพย์หลักทรัพย์ความมั่นคงทั้งหลายในชีวิตเอาล่ะชาวธนูคะถ้าหากในปีนี้หรือว่าปีหน้านะดาวพระราหูไม่ได้เป็นกาลีจรมาในทางทักษาก็แปลว่าดาวพระราหูกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้นจะทำให้คุณได้พบกับความมั่นคงมั่งคั่งที่มากขึ้นหลายคนจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะอาจจะได้งานใหม่ สิ่งใหม่ๆก็จะทยอยเข้าหาคุณและราหูในเรือนพันธุนั้นจะหนุนส่งให้คุณมีหลักมีฐานนะคะหลายคนจะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่หรือจะได้ขยับขยายฐานะความเป็นอยู่จะมีสินทรัพย์มีหลักทรัพย์เป็นของตัวเองแล้วก็ถือว่า18เดือนจากนี้ไปเนาะชาวธนูก็จะมีความรู้สึกผูกพันกับบ้านกับครอบครัวมากเป็นพิเศษค่ะหลายคนนะคะก็อาจจะอยากมีบ้านนะช่วงนี้อาจจะแวะไปดูบ้านตามโครงการต่างๆนะคะไปหาทำเลหาไอเดียที่จะนำมาสร้างบ้านก็ได้หรือในบางคนก็อยากจะมีรถนะคะก็อาจจะเก็บเงินเอาไว้ดาวเอาไว้ซื้อรถที่อยากได้มานานและโอกาสที่คุณจะได้สร้างหรือได้ซื้อนั้นก็นับว่าจะเป็นช่วงตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปนะคะและสำหรับในบางท่านนะคะช่วงที่ดาวพระราหูย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนพฤหัสนั้นคุณก็อาจจะได้แยกตัวออกมาสร้างครอบครัวเป็นของตัวเองก็ได้ค่ะและก็แน่นอนค่ะว่าบรรยากาศในครอบครัวของคุณนั้นจะเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะจะมีญาติพี่น้องมีคนไปมาหาสู่อยู่ตลอดแต่ใดๆก็ตามนะคะดาวทุกดวงนั้นก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่สำคัญคือดาวพระราหูนั้นก็เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะเอาล่ะในด้านดีหมายความว่าเรื่องร้ายๆนะที่ทำให้ชาวธนูรู้สึกทุกข์ใจเหนื่อยใจก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปถือว่าคุณจะไม่ต้องไปวุ่นวายไปคอยแก้ปัญหาให้กับผู้คนอีกแล้วและก็จะเป็นโอกาสที่หลายคนจะได้สร้างฐานะจะมีทรัพย์สมบัติที่มากขึ้นแต่ว่าความหมายในด้านร้ายนะคะหรือว่าในทางเสียเนาะหากบังเอิญว่าราหูที่จรมาในปีนี้หรือปีหน้าเป็นกาลีทางทักษาหรือว่าในพื้นดวงเดิมของคุณราหูอาจจะมาจากภพเรือนที่ไม่ดีก็แปลว่าชาวธนูจะต้องระวังตัวค่ะคุณมีเกณฑ์จะเสียทรัพย์สินนะคะหรือมีเกณฑ์จะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถบางคนปลวกจะขึ้นบ้านและราหูเมื่อไปอยู่ในเรือนใดก็มักจะเข้าไปทำลายเรือนนั้นก็แปลว่าคุณจะมีเหตุนะคะให้ต้องผิดใจต้องทะเลาะกับเครือญาติหรือบางทีแปลว่าจะมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยจะไม่สบายถ้าหนักหน่อยก็อาจจะล้มหายตายจากกันไปก็ได้นะคะแต่เอาละค่ะชาวธนูโดยภาพรวมแล้วแม่หมอมองว่าการที่ราหูย้ายออกจากราศีเมษนั้นอย่างน้อยที่สุดนะจะทำให้บรรยากาศรอบตัวของคุณจะมีความวุ่นวายที่น้อยลงค่ะคุณมีโอกาสที่จะพบเจอกับมิตรภาพดีๆเข้ามาและไม่ต้องไปเจอกับคนใกล้ตัวที่นำพาคุณไปในทางที่เสียหายดาวพระราหูที่ย้ายเข้าไปในเรือนพันธุนั้นนะคะในข้อดีแปลว่าราหูจะเข้าไปกระตุ้นนะทำให้ชาวธนูจะมีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นดังนั้นนะคะขอให้คุณใช้ความอยากได้อยากมีของดาวพระราหู อย่างถูกต้องนะคะ ไม่ไปทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม ไม่ไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมาย และเอาความมุ่งมั่นตรงนี้นะคะ เข้ามาเป็นแรงผลักดัน ฝันใหญ่แค่ไหนคุณก็ไปถึงได้ค่ะชาวธนู ถือว่าจากนี้ต่อไปนะคะ คุณจะได้ตั้งหลักตั้งตัวนะคะ จะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะ สร้างชีวิต สร้างหลักฐานให้กับตัวเอง และคุณก็จะมีความภาคภูมิใจนะคะ มีสิ่งดีๆมอบให้กับครอบครัวในช่วง 18 เดือนจากนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและทีมงานด้วยนะคะ และหากท่านใดค่ะที่ให้เกียรติเนาะสละเวลา ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกันเขียนคอมเมนต์แนะนำติชมนะคะ ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้นะคะแม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ